คุณผู้ชมครับที่ไทรน้อยนนทบุรีครับก็ได้รับแจ้งบอกว่ามีเด็กชายอายุ สิบสอง ปีหนีออกจากบ้านนะฮะล่าสุดมีคนไปพบที่กองขยะเด็กอ้างบอกว่าน้อยใจที่ถูกตีก็เลยหนีออกจากบ้านนะครับ ก็มีการโพสต์ตามหาเด็กคนหนึ่งอายุ สิบสอง ปีนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยหายออกจากบ้านที่หมู่บ้านนันทิชาสามบางบัวทองนนทบุรีตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาช่วงประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ ก็มีคนแชร์โพสต์ไปอย่างมากมายนะฮะ จนกระทั่งต่อมาได้รับแจ้งบอกว่าเนี่ย พบเด็กไปนอนซ่อนอยู่ที่พักในกองขยะภายในหมู่บ้านนันทิชาสี่ ทางเจ้าหน้าที่กระทรวงพมเนี่ยเขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ แล้วก็สอบถามเด็กอายุ สิบสอง คนดังกล่าวนะฮะเด็กก็ร้องไห้ ดูตามร่างกายแล้วเด็กไม่ได้รับบาดเจ็บเด็กบอกว่าหนีออกมาเพราะถูกป้าทุบตีอยู่ทุกวันเลยเนื่องจากว่าเด็กเนี่ยทำงานบ้านไม่เรียบร้อยนะฮะป้ามักจะใช้ไม้แขวนเสื้อตีเด็กขว้างปาเข้าของใส่เด็กบางทีก็เอากุญแจรถปาใส่นะฮะ เด็กก็เลยหนีออกมาหาเพื่อนที่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับแล้วก็ไม่อยากจะเข้าบ้านอ่ะ ตอนนี้เด็กบอกว่าไงรู้ป่ะไม่อยากจะกลับไปอยู่กับป้าอยากจะขอไปอยู่บ้านพักเด็กแทน
ค่ะ อืม
เออ ทีนี้ ทางคนที่ไปพบตัวเด็กนะครับ คุณมลังไพศาลเนี่ยนะฮะ เห็นบอกว่าเป็นแม่ของเพื่อนเด็กที่ไปพบเด็กคนนี้เนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ย หลังจากทราบเรื่องการหายตัวไปจึงสอบถามกับลูกชาย ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยเพื่อนคนนี้เนี่ยมาหาที่บ้านจริงจนกระทั่งได้ออกตามหานะฮะจนกระทั่งพบว่าเนี่ยเพื่อนลูกเนี่ยไปแอบนอนอยู่ใต้กองขยะเกลี้ยกล่อมอยู่พอสมควรเลย นะฮะว่าเนี่ยให้กลับบ้านเถอะ เด็กว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังคนที่ไปเจอเด็กเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแม่ของเพื่อนเด็กนะฮะเดี๋ยวลองฟังหน่อย
แม่ก็เลยเข้าไปเปิดโทรศัพท์เอาไฟฉายส่องหาว่าอยู่ที่ไหนที่ไหนอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยไปเห็นนอนขดอยู่ ระหว่างระหว่างชั้นไม้อะไม้กับเหล็กอะไปขดอยู่ตรงกลางแล้วก็เอาเสื้อที่มันมีหมวกอะคลุมไว้หมดเลย
อืม
คลุมเพื่อที่ไม่ต้องการให้ใครเห็นตัวเขาอะ
แล้วเราเรียกเขาไหม
แล้ว เรียกค่ะบอกนโมนโมออกมาหาแม่เหอะลูกแม่แม่เอาเข้าไปเอานโมไม่ได้นะนโมมาหาแม่แม่ไม่บอกใครแม่ไม่ส่งกลับบ้านพอเด็กออกมาถึงจากตรงนั้นมากอด แม่ครับแม่อย่าส่งผมกลับบ้านนะ
เขาบอกแบบนี้เลย
เขาพูดค่ะคำแรกที่เขาพูดออกมากอดแม่เลย
นี่นะครับคือน้องเนี่ยหนีออกมาจากบ้านแล้วก็มาหาเพื่อน
แม่ก็เลยเข้าไปเปิดโทรศัพท์เอาไฟฉายส่องหาว่าอยู่ที่ไหนที่ไหนอย่างเงี้ย
ที่อีกหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยก็คือเพื่อนคนนี้นะฮะ
ก็เลยไปเห็นนอนขดอยู่
แล้วก็ บอกเพื่อนบอกว่าเนี่ยอย่าบอกใครนะแต่สุดท้ายเนี่ยเพื่อนเนี่ยบอกแม่ นะฮะแม่แม่ของเพื่อนก็เลยเป็นห่วงเด็กก็เลยตามหาเด็กแล้วก็เจอแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่พมมาช่วยเหลือนะครับทางเจ้าหน้าที่พมจังหวัดก็ได้มีการ ไปพูดคุยกับทางที่บ้านของเด็กคนดังกล่าวนะฮะแล้วก็แจ้งบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะนำเด็กคนนี้เนี่ย ไปดูแลเป็นการชั่วคราวก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องให้นักจิตวิทยาอะไรพูดคุยกับเด็กไงไม่รู้เด็กเขามีแบบอาการหวาดกลัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะเขาบอกโดนทำทำโทษทุกวันเลย แล้วก็เดี๋ยวให้ทางตำรวจเนี่ยประสานนะฮะ มาเจรจากับทางครอบครัว เพื่อที่จะ ดูว่าจะเลี้ยงดูเด็กกันยังไงต่อนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ไปอยู่กับทางเจ้าหน้าที่พมก่อนนะฮะ
อืม